ในหมู่บ้านสายขาวแห่งนี้มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่เล่าขานกันมานานแสนนานถึงเรื่องราวของผู้หญิงที่โชคชะตาแสนจะอาภัพ จนผู้ที่พบเห็นต่างก็ต้องสงสารเวทนากันทั้งนั้น เธอชื่อว่าเรไร เรไรเป็นผู้หญิงที่เคยได้ชื่อว่าเคยมีสามีมาก่อนและยังมีลูกติดอีกด้วยแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นทว่าเธอก็ไม่เคยเดือดเนื้อร้อนใจกับมันแต่อย่างใด และคงไม่มีอะไรชวนให้ทุกข์ใจมากไปกว่าการที่ต้องทำงานหาเงินตัวเป็นเกลียวเพื่อเลี้ยงดูสามีไม่เอาไหนอย่างชด ความน่าสงสารน่าเวทนาของหญิงม่ายคนนี้นั้นมากกว่าที่ใครหลายคนจะจินตนาการถึงได้ เธอต้องตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อมาหุงหาอาหารเลี้ยงมารดาของตนที่เป็นคนพิการแขนคดงอทำมาหากินอะไรไม่ได้แต่นั่นก็เป็นเพราะความกตัญญูจากใจจริงของเธอ ถึงกระนั้นกลับกลายเป็นว่าเธอยังต้องหาเลี้ยงสามีที่มือเท้าปกติแต่ไม่คิดจะทำมาหากิน อะไรกันนี่ กับข้าวมีแค่นี้เองเหรอ แม่เธอกินเหลือแล้วพี่จะกินได้อย่างไรกันเล่าเลไร พี่ชดก็หุงข้าวใหม่สิจ๊ะพี่รู้หรือเปล่าว่าวันนี้เรไรเหนื่อยมากตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ยังไม่ได้หยุดมือเลยเรไรต้องรีบเอาของที่เตรียมไว้ไปขายที่ตลาดถ้าไปสายเดี๋ยวจะไม่ทันพวกแม่ค้าคนอื่นที่เขาไปวางทำเลดีๆก่อนทั้งยังงานอื่นอีกเรไรยังไม่ได้พักเลยนะจ๊ะ ก็จะไปยากอะไรแล้วก็ใช้ลูกของเธอไปสิแค่นั่งเฝ้าแผงรอให้เธอหุงหาอาหารให้พี่กับแม่ของพี่กินก่อนค่อยไปขายของก็ได้นี่นะ พี่ชดพูดแบบนั้นได้ยังไง แดงยังเป็นเด็กอายุแค่สิบขวบเองนะจ๊ะ ตอนนี้ลูกก็ยังพูดจาไม่ค่อยคล่องแคล่วเวลาที่มีคนมาขอต่อรองราคา คนที่ตลาดก็ฉลาดเป็นกรด เรไรกลัวลูกจะเสียเปรียบขายของขาดทุนน่ะ แล้วจะให้พี่กับแม่ของพี่ต้องอดตายหรือยังไง ถ้าวันไหนที่เรไรไม่ทำกับข้าวเอาไว้พวกพี่ก็ต้องลุกขึ้นมาหุงหาอาหารกินเองอย่างนั้นเหรอ ทั้งที่นี่มันก็เป็นหน้าที่ของคนเป็นเมียไม่ใช่หน้าที่ของคนเป็นผัว เรไรต้องแบกภาระตั้งแต่เรื่องแม่ของตนเป็นผู้พิการยังไม่พอเธอยังต้องแบกภาระหากินเพื่อดูแลสามีกับแม่สามีอีกด้วย อันที่จริงในตอนแรกที่นายชดมาขอเธอไปเป็นภรรยาเรไรก็รู้สึกอบอุ่นใจและดีใจที่อย่างน้อยตนและลูกก็ไม่ต้องถูกคนรังเกียจ แต่เมื่ออยู่มาไม่นานกลับพบว่าเธอนั้นคิดผิดเพราะพฤติกรรมของชดเป็นพวกเกียจคร้านไม่ยอมเอาการเอางานและยังมีพฤติกรรมพูดจาไม่ให้เกียรติเธอหลายต่อหลายครั้ง เมื่อเธอไม่ทำมาหากินหรือไม่หุงหาอาหารเพื่อหาเงินหาข้าวให้กินให้ใช้นายชดก็จะมีคำพูดสารพัดที่จะทำให้เธอต้องรู้สึกอับอายขายขี้หน้าจนในที่สุดเธอก็ต้องยอมที่จะเหนื่อยเพื่อทำทุกอย่างให้ได้ดั่งใจของสามีและแม่สามีอยู่เป็นประจำ นับว่าเป็นความทุกข์ในใจที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้พ้น นี่เป็นครั้งแรกที่เธอต้องยอมให้ลูกชายที่อายุเพียงแค่สิบขวบนั่งเฝ้าแผงและต้องรีบกลับมาหุงหาอาหารเพื่อให้สามีและแม่สามีได้กินแต่ถึงอย่างนั้นคนเป็นแม่สามีก็ยังไม่วายพูดจาประชดประชัน ขี้เกียจสลังยาวแบบนี้ ไม่น่าเอามาทำลูกสะใภ้จริงๆใจคอเองจะปล่อยให้ข้ากับผัวของเองต้องอดตายก่อนหรือยังไงกัน แม่ก็ลุกขึ้นมาหุงข้าวให้ลูกชายของแม่กินก่อนไม่ได้เหรอจ๊ะ เรไรต้องรีบพาลูกไปขายของที่ตลาด วันนี้ข้าวสารก็จะหมดหม้อแล้วถ้าไม่ไปขายของเราก็จะไม่มีเงินซื้อข้าวสารมากรอกหม้อนะจ๊ะแม่ แต่หน้าที่ดูแลแม่ผัวกับผัวมันเป็นหน้าที่ของลูกสะใภ้ ถ้าเองทำไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วจะยอมมาอยู่เป็นเมียลูกชายข้าทำไมกัน หรือเป็นเพราะว่ากลัวว่าไม่มีใครเขาจะรับไปเป็นเมีย ข้าละนึกสงสารลูกชายของข้าเหลือเกิน ยังหนุ่มยังแน่นแต่กลับต้องมากินแตงเถาตายถ้าเลิกกับเองไปได้ก็คงจะมีผู้หญิงมากมายพร้อมที่จะมาอยู่สร้างครอบครัวกับเจ้าชดมัน แม่อย่าพูดแบบนั้นสิจ๊ะ คราวหน้าเรไรจะรีบตื่นให้เช้ากว่านี้จะลุกขึ้นมาทำกับข้าวกับปลา รอให้แม่กับพี่ชดตื่นขึ้นมาทันเวลากินนะจ๊ะ แต่วันนี้เรไรทำกับข้าวพื้นๆให้แม่ไปก่อนนะจะรีบไปดูเจ้าแดงที่ตลาดนะจ๊ะ เรไรเป็นห่วงลูกเหลือเกิน นี่ก็อีกอย่าง เอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมก็เตือนเจ้าชดมันไว้แล้วไม่น่าพลาดพลั้งไปเอาแม่ม่ายมาทำเมียเลยจริงๆมันคงคิดว่าเองเป็นงานบ้านงานเรือนแล้วกระมังถึงได้คิดจะฝากผีฝากไข้ข่าวไว้กับเอง คิดผิดแท้ๆเรไรเดินร้องไห้ออกมาจากบ้านแต่ถึงจะเศร้าเสียใจเพียงใดคนเป็นแม่ก็ยังคงห่วงลูกเธอรีบวิ่งกลับไปที่ตลาดก่อนจะพบว่าข้าวของในกระจาดหายไปเกือบหมดด้วยความตกใจเธอจึงรีบร้องถามลูก แดงของในตะกร้าของเราหายไปไหนหมดละลูก มีคนมาหยิบไปจ้าแม่เขาบอกว่าจะเอาเงินมาให้หนูทีหลังแต่ก็ไม่เห็นจะเอามาให้เลย โธ่เอ้ยคนพวกนี้ใจร้ายใจดำเหลือเกินทำไมถึงได้กล้าเอาเปรียบเด็กตาดำๆได้นะ ไป เรากลับบ้านกันเถอะลูกวันนี้ไม่มีของจะขายแล้ว แม่จะต้องไปหาเก็บผักเพื่อเอากลับไปทำกับข้าวกินตอนเย็น ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่มีกับข้าวกินตอนเย็นกันแล้วล่ะนะ ความน่าเวทนาของนางเรไรยังไม่จบเพียงเท่านี้แม้มารดาแท้ๆของตนจะเป็นหญิงพิการแต่ก็ยังกินง่ายอยู่ง่ายไม่เคยคิดอยากจะเป็นภาระของลูกตนผิดกับแม่สามีซึ่งเมื่อไม่มีเนื้อสัตว์ในสำรับกับข้าวก็จะร้องโวยวายเพราะอาหารรสชาติไม่ถูกปาก อะไรของเอ็งวะนางเรไร ดูสิกับข้าววันนี้มีแต่ผักลวกกับน้ำพริกใครมันจะไปกินได้ วันนี้ไปขายของไปได้อะไรกลับมาเลยเหรอ ข้าก็เห็นว่ากระจาดของเอ็งมันว่างเปล่าขนาดนั้นแล้วไหนล่ะของกินไหนล่ะเงินทำไมถึงไม่เอาไปซื้อกับข้าวกับปลาดีๆมากิน ก็เมื่อเช้าฉันมัวแต่ห่วงทำกับข้าวให้แม่กับพี่ชดพอกลับไปที่ตลาดก็มีคนมาขโมยของไปจากกระจาดจนแทบจะหมด วันนี้เลยไม่มีเงินซื้อเนื้อสัตว์กลับมาทำกับข้าวละจ้ะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ก็แล้วกันนะจ๊ะ ชดเมื่อได้ยินเสียงมารดาพูดขึ้นมาด้วยความไม่พอใจก็ออกอาการขุ่นเคืองใจตะโกนพร้อมกับฟาดฝ่ามือลงบนพื้นเรือนอย่างแรง ไม่มีปัญญาจะหากินแล้วเหรอเพียงแค่กับข้าวมื้อเดียวเป็นเพราะอะไรถึงไม่มีปัญญาจะหาเอามาไว้ให้แม่พี่กิน แบบนี้มันจะเรียกว่าลูกสะใภ้ที่ดีได้ยังไงกัน ไปเดี๋ยวนี้เลยนะไปทำอย่างไรมาก็ได้ให้มีเงินซื้อข้าวซื้อกับข้าวมาให้แม่พี่กินดีๆแล้วอย่าลืมล่ะเหล้าของแม่พี่ ลืมไปแล้วเหรอว่าทุกวันนี้พี่กับแม่จะต้องกินเหล้าไม่อย่างนั้นจะนอนไม่หลับ อนิจจานางเรไรไม่คิดเลยว่าชีวิตของตนจะต้องตกต่ำถึงเพียงนี้ต้องกระเตงลูกน้อยออกไปในป่าดงพงไพรเพื่อไปหาของป่าทั้งที่ใกล้จะมืดเต็มทีก่อนที่จะนำไปหาเร่ขายตามบ้านของคนในหมู่บ้านและมันก็เป็นภาพที่แสนจะคุ้นตาในหมู่บ้านที่จะต้องเห็นเรไรอุ้มลูกมาขายของในช่วงเย็นก่อนที่จะนำเงินไปซื้อเหล้าเอาไปให้แม่สามีและสามีที่รอกินอยู่ที่บ้าน แม้ชาวบ้านหลายคนจะไม่พอใจแต่ก็ไม่มีใครสามารถยื่นมือเข้าไปยุ่งได้เพราะอย่างไรมันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวจะช่วยเหลือกันได้ก็เพียงแค่อุดหนุนข้าวของที่เรไรนำมาขายทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเรไรได้เงินไปก็ไม่เคยได้ใช้สอยอย่างที่หามาด้วยความยากลำบาก นางเรไร พวกข้าถามจริงๆเถอะนะ เอ็งจะทนอยู่อย่างนี้ไปอีกนานเท่าไร สภาพของเอ็งมันน่าสังเวชเหลือเกิน แล้วไม่สงสารตัวเองก็ควรจะสงสารลูกเพราะเจ้าแดงน่ะมันก็กำลังโตขึ้นทุกวันแล้วนะ ฉันก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกันจ้าพี่อ้อยถ้าไม่ซื้อเข้าไปให้ก็จะอาละวาดพังบ้านพังข้าวของในบ้าน เรไรไม่อยากให้แม่ได้ยินเสียงเพราะสงสารแม่ กลัวแม่จะคิดมากนะจ๊ะ แบบนี้ก็เท่ากับเข้าทางพวกมันแม่ลูกเลยนะสิ ไอ้คนชั่วพวกนี้เมื่อไรมันจะไปพ้นจากหมู่บ้านของเราสักทีแต่เดิมทีพวกมันก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้านของเราอยู่แล้ว ใครๆนะก็คิดว่าตอนที่มันขอเองไปเป็นเมียก็นึกว่าจะเป็นคนใจกว้าง ที่ไหนได้มันคงจะวางแผนกันไว้กับแม่ของมันนั่นแหละ รู้ๆกันอยู่ว่าเองเป็นพวกทำมาหากินขยันตัวเป็นเกลียวก็พอดีกับพวกมันขี้เกียจตัวเป็นขน คงจะเป็นเวรกรรมของฉันเองนะจ๊ะพี่อ้อย เรไรไม่ห่วงอะไรนอกจากแม่แต่ก็ขอขอบใจพวกพี่มากนะจ๊ะที่ช่วยกันอุดหนุน ครั้งหน้าฉันจะไม่มาทำให้พวกพี่ลำบากใจแบบนี้อีกแล้วละจ้ะ อย่าพูดแบบนั้นเลยช่วยเหลืออะไรกันได้นะก็ทำเอาแบบนี้ดีกว่านะ เอาไว้วันไหนที่เองจะต้องไปขายของที่แผงในตลาดอีกบอกพี่ล่วงหน้าพี่จะได้ไปนั่งเฝ้าแผงให้ หรือไม่อย่างนั้นเองก็ทำของมาฝากพวกพี่ขายที่แผงก็ได้จะได้มีเวลาไปดูแลแม่กับลูกดีไหม ไม่ได้หรอกจ้าเรไรเกรงใจพวกพี่มากตลอดมาก็มีแต่พวกพี่ช่วยดูแลอุดหนุนมาตลอด จะมาผลักภาระให้พวกพี่ได้อย่างไรกันละจ๊ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเลย ข้าไม่นึกเลยว่าคนเลวๆอย่างไอ้ชดมันจะมาได้เมียแสนดีแบบเรไร ขอยกมือภาวนาให้เทพเทวดาฟ้าดินมีตาเอาสองคนแม่ลูกนั่นไปจากเรไรมาสักทีเถอะ เรไรทำได้เพียงแค่ยืนฟังความปรารถนาดีจากพี่น้องและคนรู้จักแถวละแวกบ้านแต่เมื่อกลับไปก็เห็นเพียงนรกบนดินเพียงแค่วางขวดเหล้าลงบนพื้นบ้านทั้งแม่และสามีก็มานั่งกินดื่มกันอย่างสนุกสนานเรไรต้องลำบากไปนั่งทำกับแกล้มทั้งที่ไม่มีกับข้าวอยู่ในครัว แม้แต่เวลากลางค่ำกลางคืนก็ยังต้องได้ยินเสียงของสองแม่ลูกร้องรำทำเพลงกันอย่างไม่เกรงใจใคร เป็นเช่นนี้อยู่นานนับปีจนเพื่อนบ้านต่างเอือมระอาต่างคนต่างภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้พวกเขาไปให้พ้นจากชีวิตของเรไรเสียที จนกระทั่งวันหนึ่งนางสร้อยผู้เป็นแม่สามีกินเหล้าที่เรไรซื้อเอาไว้ให้จนหมด ซึ่งในแต่ละวันก่อนจะออกไปทำงานขายของที่ตลาดเรไรจะต้องเสียเงินส่วนหนึ่งมาซื้อเหล้าเอาไว้ให้แม่สามีกับสามีกิน ชดเอ้ยชด เหล้าของแม่หมดแล้วนะเอ็งออกไปซื้อให้แม่ทีได้ไหม แต่ผู้เป็นลูกกลับนอนเมาไม่ได้สติเป็นเพราะดื่มหนักเสียจนไม่คิดจะสนใจเสียงของผู้เป็นมารดาเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนั้นโดยอารมณ์ของคนที่ติดสุราอย่างหนักจึงไม่คิดห่วงสิ่งใดนอกเสียจากจะต้องหากินดื่มให้ได้แต่เพราะว่าจะต้องพายเรือข้ามคลองไปยังตลาดอีกฝั่งจึงจะมีร้านขายนางสร้อยจึงลงเรือแล้วพายออกไปยังกลางลำน้ำแต่ด้วยเพราะตนเองนั้นเมาจนขาดสติสุดท้ายแล้วเรือของตนจึงพลิกคว่ำทำให้นางสร้อยจมน้ำหายไปกลางลำน้ำกว่าจะรู้เรื่องกันก็เป็นเพราะมีคนในท่าน้ำวิ่งไปบอกเรไรที่อยู่ในตลาด ในขณะที่ช่วยกันดึงเอาร่างของนางสร้อยขึ้นมาจากน้ำก็ยังคงมีกลิ่นสุราติดตามตัวสันนิษฐานกันไว้ง่ายๆว่านางสร้อยจมน้ำเพราะเมาแล้วพายเรือพลิกคว่ำแต่ในชดผู้เป็นลูกกลับโทษเรไรที่เป็นสาเหตุทำให้แม่ของเขาต้องตาย เป็นเพราะนางเมียไม่เอาไหนทำให้แม่ต้องตาย นางเรไรแกมาเป็นเมียที่ไม่ได้เรื่องพี่ไม่น่าเอาเองมาทำเมียเลยจริงๆ ทำไมพี่ชดถึงพูดแบบนั้นรู้บ้างหรือเปล่าว่าเรไรก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าพี่เห็นคนที่ท่าน้ำบอกว่าแม่เมามากใครเตือนก็ไม่ฟังขนาดเหยียบลงไปในเรือเรือก็แทบจะพลิกคว่ำอยู่แล้วแบบนี้ยังจะมาโทษเรไรด้วยเรื่องอะไรกันล่ะจ๊ะ ก็โทษที่แกมันไม่รู้จักหาเงินให้ได้มากๆถ้าหาเงินได้มากกว่านี้ซื้อเหล้าเอาไว้ให้แม่กับพี่กินจนพอแม่ก็คงไม่ต้องออกไปหาซื้อเหล้ากินเพิ่มจะต้องมาตายแบบนี้ เมื่อชาวบ้านได้ยินก็ต่างร้องเป็นเสียงเดียวกันด้วยความรู้สึกสมเพชในใจ อ้าวไอ้ชดนี่เอ็งรู้ใช่ไหมว่าแม่เอ็งพายเรือออกไปซื้อเหล้าแล้วทำไมเอ็งที่เป็นลูกถึงไม่พายเรือไปซื้อให้แม่เอ็งแต่กลับมาด่าทอนางเรไรมันเล่า พวกแกไม่รู้อะไรก็อย่าพูดมาก ตอนนั้นตัวฉันเองก็เมาได้ยินแค่เสียงพูดของแม่แต่ก็ไม่คิดว่าแม่จะไปจริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าจะโทษก็ต้องโทษที่นางเรไรมันทำตัวไม่ดีไม่ยอมหาเหล้ามาไว้ให้ฉันกับแม่กินให้เต็มที่ มันนั่นแหละที่ทำให้แม่ต้องตาย ชาวบ้านต่างพากันส่ายหน้าให้กับความเห็นแก่ตัวของนายชดเมื่อหมดบุญแม่ผัวที่เลี้ยงดูลูกไม่เอาไหนจนกระทั่งลูกชายกลายเป็นคนคิดอะไรไม่ได้แยกแยะอะไรไม่ออกนั่นก็เท่ากับว่าเรไรหมดกรรมไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่ผลกรรมก็ยังคงติดตามเรไรไม่หยุดเมื่อวันหนึ่งเรไรผิดสังเกตกับเพื่อนสนิทของตนที่เป็นแม่ค้าด้วยกันอยู่ในตลาด ชบาทำไมเดี๋ยวนี้ฉันเห็นเธอเข้าออกบ้านของฉันบ่อยเหลือเกินไปทำอะไรเหรอ ฉันก็เอากับข้าวไปส่งเห็นว่าผัวของเธอเขาชอบกินกับข้าวฝีมือที่ฉันทำก็เลยจ่ายเงินซื้อกับข้าวของฉันเอาไว้บ่อยๆไม่มีอะไรหรอก แต่ก่อนฉันจะออกมาทำของขายที่ตลาดก็ทำกับข้าวไว้ให้ผัวกินแล้วทุกวันแล้วเพราะอะไรผัวของฉันถึงต้องมาซื้อกับข้าวของชบากินด้วยล่ะ เรไรไม่รู้อะไรเป็นผัวเมียกันมานานแต่กลับไม่รู้ว่าผัวชอบกับข้าวรสชาติจัด กับข้าวที่เธอทำมันค่อนข้างจืดชืด ฉันก็เลยทำกับข้าวไปส่งให้พี่ชด รู้หรือเปล่าว่ากับข้าวของฉันผัวของเธอบอกว่ารสชาติดีที่สุด เรไรไม่คิดมาก่อนว่าคำพูดในเชิงเหน็บแนมของเพื่อนสนิทจะเป็นคำใบ้บอกอย่างไกลๆนั่นก็เป็นด้วยเพราะความซื่อและไม่คิดว่าตนเองที่เป็นคนซื่อสัตย์ในผัวเดียวเมียเดียวกำลังถูกสามีของตนสวมเขาให้ ในเย็นวันหนึ่ง เรไรจูงมือลูกกำลังจะเดินกลับบ้านหลังจากที่ไปหาของมาไว้ทำขายในวันรุ่งขึ้น แต่ก่อนที่เรไรจะเดินเข้าไปถึงเขตบ้านเพื่อนบ้านไกลๆแถวนั้นก็รีบวิ่งมาคว้าแขนของเธอแล้วดึงกลับเข้าไปในบ้านของพวกเขา ปีอ้อยทำอะไรจ๊ะทำไมถึงดึงเรไรเอาไว้จะถึงบ้านอยู่แล้วเชียวฉันจะรีบกลับไปเตรียมของขาย เอ็งอย่าเพิ่งเดินเข้าไปเชียว รอดูอยู่ตรงนี้ก่อน ดูอะไรเหรอจ๊ะ ดูผัวของเอ็งมันสัมสอนกับนางชบาเพื่อนของเอ็งยังไงล่ะพวกข้าเห็นกันมานานแล้วแต่ก็พูดไม่ออกเพราะไม่คิดว่านางชบามันจะกล้าหักหลังเอง แล้วก็เป็นจริงอย่างที่เพื่อนบ้านเอ่ย เพียงแค่ไม่ถึงอึดใจก็เห็นชบาเดินออกมาด้วยท่าทางออดอ้อนออซ้อยืนกอดแขนของนายชดอย่างไม่อายสายตาเทวดาฟ้าดินเรไรเสียใจมากแต่เพราะความเสียใจที่มีมามากมายหลายต่อหลายครั้งจึงทำให้เรไรตัดสินใจอย่างเด็ดขาด พี่ชด ถ้ากล้าทำแบบนี้เราสองคนก็อยู่เป็นผัวเมียกันไม่ได้พี่จะเอาอย่างไรพูดมาเลย ทั้งชบาและนายชดตกใจมากที่ถูกคนห้อมล้อมนางชบาทำท่าจะหนีหายแต่ถูกชาวบ้านล้อมตัวเอาไว้ได้ซะก่อนชาวบ้านหลายคนช่วยกันรุมประณามทุบตีเพราะเป็นเรื่องผิดศีลธรรม ก่อนที่นางชบาจะเอาตัวรอดออกไปจากกลุ่มชาวบ้านได้ก็แทบจะคลานออกไปคงเหลือแต่นายชดที่ยังยืนกระต่ายขาเดียวพูดทุกอย่างให้เป็นความผิดของเรไร พี่อยากจะมีเมียเพิ่มมันผิดตรงไหนก็ในเมื่อเองมันเอาแต่ทำงานไม่เคยมีเวลาดูแลใส่ใจผัว ชบามันก็เลยอาสามาเป็นคนดูแลปรนนิบัติพี่อีกคน ไม่ดีตรงไหนกันที่ผัวไม่ต้องออกไปหาความสุขนอกบ้าน แต่ที่พี่กำลังทำอยู่มันคือการสวมเขาให้ฉัน ในเมื่อเราสองคนอยู่ด้วยกันอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ฉันก็ขอเลิกรากับพี่ขอชาวบ้านที่นี่เป็นพยานว่าวันนี้ฉันไม่ได้เป็นคนทำผิดแต่เป็นพี่เองที่ประพฤติตัวผิดศีลธรรม จากนี้ไปเราสองคนไม่ใช่ผัวเมียกันอีกแล้ว ชาวบ้านต่างช่วยกันโห่ไล่ชดออกไปชดเองก็ไม่อาจสามารถอยู่สู้ความผิดของตนได้จึงรีบเก็บข้าวของออกไปจากบ้านเพราะกลัวว่าจะถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์เหมือนชบาแต่ก็ยังได้ข่าวว่าทั้งคู่แอบไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้านของชบา แต่ด้วยสันดานของความเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาวและตลอดเวลาชดก็ไม่เคยทำมาหากินอะไรได้ด้วยตัวเองดังนั้นเมื่อนางชบายังคงคบชู้สู่ชายอยู่กับนายชดจึงยังคงยุแยงให้นายชดมาขูดรีดเอาเงินจากเรไรอยู่เรื่อยไป นางเรไรเอาเงินมาให้พี่ไปซื้อเหล้ากินเดี๋ยวนี้ พี่ชดพี่จะมาขอเงินเรไรแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะเรไรไม่ใช่เมียของพี่ทำไมพี่ถึงไม่ไปขอชบามันโน่นอย่ามาเกะกะขวางทางตรงนี้เรไรจะทำมาหากิน ถ้าเองไม่ให้เงินพี่ก็อย่าหวังว่าพี่จะไปจากหน้าร้านของเอง ลืมบุญคุณที่พี่รับเองเป็นเมียแล้วเหรอ ผู้หญิงที่ผ่านมือชายมาแล้วถ้ายังมีลูกติดมาให้เป็นเสนียดตัวพี่ตั้งหลายปียังมีหน้ามาผลักไสไล่ส่ง อยากลองดีหรืออย่างไรกัน ไม่มีใครเขาคิดอยากจะลองดีกับพี่หรอกนะแต่ตอนนี้ต้องรู้จักทำมาหากินเอาเองเพราะไม่อย่างนั้นคนที่นี่เขาก็จะไม่มีใครเกรงใจพี่อีกต่อไปแล้วถอยไปเถอะลูกค้าของฉันกำลังจะเข้าร้าน ไม่ให้ใครเข้าทั้งนั้นโว้ยนางเรไรมันเป็นเมียสารเลวมันทำให้แม่ของฉันต้องจมน้ำตายใครมาซื้อข้าวซื้อของของมันก็เท่ากับมีเรื่องกับไอ้ชดคนนี้ ด้วยความที่เมาเหล้าแล้วกลายเป็นอันธพาลและได้รับคำยุยงส่งเสริมจากชู้รักอย่างนางชบาทำให้เวรกรรมของเรไรก็ยังไม่หมดลงสักทีสุดท้ายก็จำใจให้นายชดรีดไถอยู่เช่นนี้หลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งชาวบ้านในละแวกนั้นเริ่มระอากับพฤติกรรมของนายชดจนเริ่มทนไม่ไหวแม่บ้านในตลาดที่เดินซื้อข้าวของกันบ่อยครั้งจึงนัดแนะกันว่าให้ใครสักคนตามสามีของนางชบาที่ทำงานอยู่ต่างหมู่บ้านแล้วในวันโกนก่อนจะถึงวันพระสามีตัวจริงของนางชบาก็ได้กลับมาถึงบ้านตามที่มีคนไปเล่าเรื่องเลวทรามให้ฟังแล้วก็เป็นจริงอย่างที่เขาได้กลับมาเห็นสามีของชบาลงมือจัดการสั่งสอนเมียสารเลวที่สวมเขาให้ตนก่อนจะหันไปจัดการกับนายชดโดยการไล่ทำร้ายอยู่บนเรือนคล้ายกับถึงเวลาที่เจ้ากรรมนายเวรจะเอาคืนชดที่มึนเมาอยู่แล้วก็ถึงกับวิ่งเหยียบบันไดบ้านลื่นตกลงไปหัวกระแทกพื้นโดยที่สามีของชบายังไม่ทันได้ลงมือทำอะไร เมื่อฟื้นขึ้นมาจึงกลายเป็นว่าในชดกลายเป็นคนวิกลจริตหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าเป็นคนบ้า เรไร เรไร รู้ข่าวแล้วหรือยัง เรื่องอะไรเหรอจ๊ะพี่อ้อย ทำไมถึงได้ทำหน้าตาตื่นขนาดนั้นมีใครเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอจ๊ะ ก็ต้องมีอยู่แล้วรู้หรือเปล่าว่าผัวเก่าของเองน่ะมันถูกผัวของนางชบาตามมาเจอตอนที่กำลังอยู่ด้วยกันแล้วผัวของนางชบาก็จัดการสั่งสอนนางชบาซะอ่วมแต่พอจะหันมาเอาเรื่องกับไอ้ชดมันก็ดันลุกขึ้นวิ่งหนีเขาแต่ก้าวพลาดเหยียบบันไดอีท่าไหนก็ไม่รู้ตกบันไดลงมาหัวกระแทกพื้นเสียงยังกับลูกมะพร้าวตกพื้นแน่ ตายจริงแล้วเขาเป็นอย่างไรบ้างหรือเปล่าล่ะจ๊ะพี่อ้อย เอ็งยังจะต้องไปห่วงมันเพื่ออะไรใครๆเขาก็ต่างสมน้ำหน้ากันทั้งนั้นแหละ เพราะมันน่าจะเป็นเวรกรรมที่มันทำเอาไว้กับเอ็งแล้วก็ลูกของเอ็งน่ะ เพราะพอมันตื่นฟื้นคืนสติมาไอ้ชดมันก็กลายเป็นคนบ้าจำใครไม่ได้เลย ตอนนี้ก็เอาแต่เที่ยวร้องรำทำเพลงบ้าใบของมันไปเรื่อย เห็นว่าเดินหายเข้าไปทางท้ายป่านู่นน่ะ เมื่อได้ยินเรื่องราวก็รู้สึกสะท้อนสะเทือนใจถึงแม้เรไรจะถูกทำร้ายจิตใจมานานหลายปีแต่ก็ยังคงคิดเสมอว่านั่นเป็นเวรกรรมของตนไม่เคยคิดจะผูกใจเจ็บหรือเจ็บแค้นแต่ประการใดตรงกันข้ามเมื่อเรไรรู้เรื่องของนายชดอดีตสามีของตนก็ยังรู้สึกเวทนาและนึกอยากจะอโหสิกรรมให้เย็นวันนั้นเองเรไรจึงเอาลูกไปฝากไว้กับแม่ก่อนที่จะเดินกลับไปที่บ้านหลังเดิมพร้อมกับนำอาหารที่เธอทำมา พี่ชด พี่ชดอยู่หรือเปล่าเรไรเอากับข้าวมาให้จ้า แต่แทนที่จะได้พบก็มีเพียงความว่างเปล่าเมื่อได้ยินเสียงบางอย่างอยู่ใต้ถุนเรือนเรไรจึงก้มหน้าลงไปดูแล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นนายชดนั่งหมอบด้วยอาการหวาดกลัวปากก็ร้องพร่ำไม่ขาด กลัวแล้วจ้ากลัวแล้วจ้าฉันจะไม่ไปยุ่งกับราชบาแล้วถึงมันจะมาให้ท่าฉันต่อไปฉันก็จะไม่ยุ่งกับมันอีกแล้วจ้า โธ่พี่ชด ทำไมถึงได้กลายเป็นคนเสียสติแบบนี้ไปได้นะ เวรกรรมแท้ๆเชียว เรไรยังคงมีจิตเมตตา เอากับข้าวที่หามาเทใส่จานชามจัดสำรับวางเอาไว้บนพื้นและเมื่อเห็นกับข้าวกับปลาสำรับนั้นแม้จะเป็นคนบ้าแต่ก็รู้ว่ามันเป็นของกินตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาก็ยังไม่เคยได้มีอาหารตกถึงท้องชดคนบ้าจึงรีบออกมาจากใต้ถุนเรือนแล้วตรงเข้าไปกินกับข้าวที่อยู่บนสำรับอย่างหิวโหยมันเป็นภาพที่ชวนน่าเวทนาเหลือเกินจนเรไรไม่คิดจะจองเวรจองกรรมเธอจึงยกมือขึ้นพนมอธิษฐานตั้งใจ ข้าแต่เทพเทวดาฟ้าดินเป็นพยาน ถึงแม้ว่าเวรกรรมของข้าพเจ้าจะสิ้นสุดลงแล้วก็ขออย่าได้มีเจ้ากรรมนายเวรใดติดตามมาจองเวรจองกรรมในชดอีกเลย ตัวข้าพเจ้าอโหสิกรรมทุกอย่างให้และไม่คิดจะผูกใจจองเวรขอให้อยู่กันอย่างเป็นสุขเป็นสุขอย่าเกี่ยวข้องเกี่ยวกรรมเกี่ยวเวรกันอีกต่อไป จากนั้นเรไรก็เดินออกไปโดยไม่คิดจะเหลียวหลังกลับมามองแต่ในทุกๆวันตอนเย็นก็จะนำอาหารและขนมมาวางไว้ให้ที่ใต้ถุนเรือนเป็นประจำเพื่อที่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำทานให้แก่ชดได้มีของประทังชีพไม่ตายอย่างอนาถเพราะความหิวโหยแต่วันหนึ่งนายชดที่เป็นคนบ้าก็ได้เดินโซซัดโซเซไปนั่งเล่นที่ท่าน้ำแล้วอยู่ๆก็นึกอย่างไรไม่ทราบกระโดดน้ำลงไปกว่าจะรู้ก็เมื่อมีคนพายเรือมาพบนายชดลอยไปติดตาข่ายของคนหาปลาเป็นอันจบชีวิตและเวรกรรมของคนที่ชอบเห็นแก่ตัวอย่างที่พระท่านได้กล่าวไม่มีกรรมใดที่จะไม่หมุนเวียนกลับไปหาคนที่กระทำและไม่มีบุญใดที่จะไม่หมุนเวียนกลับไปหาผู้ที่หมั่นทำเช่นกัน